พอมันทะลุ หกหมื่นสองพัน ขึ้นมาเนี่ย ผมถึงพูดหลายครั้งว่าโอกาสที่จะเห็นทองที่
ค่ะ
หกหมื่นสองพัน ก็ต้องบอกว่าน่าจะ bye bye ไปแล้วนะฮะ น่าจะไม่เห็นแล้ว
จบละ อ่า
จบแล้ว แล้วก็ตอนนี้
อืม
คุณเอาเราไปดูกันอีกทีที่ เจ็ดหมื่นสองพัน ภาพหลักๆแบบนี้เนี่ย หรือประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย มันพิสูจน์ได้ว่าราคาทองคำไม่ใช่ฟองสบู่ เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้ขึ้นมากมายเวอร์วังนะฮะ และทุกครั้ง
อ่าฮะ
ที่น่าสังเกตและน่าสนใจครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทต่อบาททองคำที่ขึ้นเนี่ย มันมีการพักฐาน
โอเคค่ะ
ดังนั้นในเชิงกลยุทธ์ต้องบอกว่าแบ่งเงินออกมาเป็นหลายๆส่วน แล้วส่วนหนึ่งก็ต้องเหมือนหน่วยกล้าตายที่ต้องเข้าเร็ว
ค่ะ
คือเข้าในระดับที่สูงเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่ไล่ราคา อาจจะรอย่อสักสามสิบ
อืม
เหรียญอย่างเงี้ยเป็นไปได้ครับ ทางฝ่ายวิเคราะห์ Research ของ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขทำมาให้ดูว่ามี House ใหญ่ๆ ที่เป็น เจ พี Morgan Goldman Sachs นะประมาณ ห้าหก House เนี่ยนะครับ ก็อ่าอันนี้ครับ อันนี้ครับ ก็ target ไว้ว่าปี สองพันยี่สิบหก เห็นไหมครับ ตั้งแต่สี่พันเก้าร้อย
ค่ะ
ห้าพัน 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 กว่าทั้งนั้นนะฮะ
อ
แล้วก็ต่ำสุดก็
ืม
สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ จาก Standard Chartered ก็ทุกคนก็บอกว่า
ค่ะ อืม
Key Driver เนี่ย มันมาจากสองประเด็นหลักๆ ก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟด นะฮะ ซึ่งน่าจะมีต่อเนื่อง
ค่ะ
รวมทั้งภาวะ geopolitics ที่เอ่อมันมีความไม่แน่นอนแล้วก็ยังรุนแรงอยู่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทั้ง หกเจ็ด House ที่เป็นสถาบันระดับโลกเนี่ย ทุกคนให้เทรนบวกต่อทองคำต่อทั้งหมดเลย แล้วก็บางคนก็ยังมองว่าอาจจะเห็น ห้าพัน ดอลลาร์เนี่ยใน ครึ่งในไตรมาสแรกของปีด้วยซ้ำไป ซึ่งหมายความว่าก็เออมันก็เป็นไป
อืม
จากภาพพื้นฐานที่เราเห็น เรากลับมาดูวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเมื่อกี้ไหนๆก็ขึ้นกราฟมาแล้วเราดูกันนะครับว่า
อืม ค่ะ
ภาพทางด้านเทคนิคเนี่ย มันก็ตอบโจทย์เราด้วย เราเห็นไหมครับว่าทาง analyst ลากเส้นเนี่ยเขาก็สร้างกราฟเหมือนกับ จะเป็น symmetrical triangle แล้วพอมันเบรก ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย เมื่อเช้ามันก็เลยเบรกแรง แล้วก็ก็ไปชน upper trend line ที่ สี่พันหกร้อย เหรียญ นะฮะที่อยู่ด้านบนพอดี ก็เรียกว่า
อืม
ภาพหลักๆแบบนี้เนี่ยหรือประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันพิสูจน์ได้ว่าราคาทองคำไม่ใช่ฟองสบู่ เพราะว่า
อืม
มันไม่ได้ขึ้นมากมายเวอร์วังนะฮะและทุกครั้ง
อะฮะ
ที่น่าสังเกตและน่าสนใจครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทต่อบาททองคำที่ขึ้นเนี่ยมันมีการพักฐานแปลกมากเลย
อืม
นะฮะ
อืม
เอ่อทองคำพักฐานตรงเดือนสี่ของปีหกเจ็ดถึงเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองพัน บาท แล้วฐานที่สองที่มาพักกันตรงบริเวณเดือนแปดถึงเดือนเก้าอะไรเนี่ยก็ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ครับ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ปลายปีที่เราขึ้นไปทำ all time high แล้วก็ตกกลับแล้วก็พยายามสร้างฐานใหม่เนี่ยมันสร้างฐานที่ หกหมื่นสองพัน เห็นไหมครับมันต่างกันทีละ หนึ่งหมื่น บาท ทุกๆ สามถึงสี่ เดือน ดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ที่เหมือนกับทางด้านเทคนิคเนี่ยมันขึ้นแล้วก็มีการพักฐานแล้วก็สร้างฐานใหม่พักฐานแล้วก็สร้างฐานใหม่ทุกๆหนึ่งบาทเอ่อทุกๆ
อืม อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทต่อบาททองคำดังนั้นตอนนี้พอมันทะลุ
อืม
หกหมื่นสองพัน ขึ้นมาเนี่ยผมถึงพูดหลายครั้งว่าโอกาสที่จะเห็นทองที่
ค่ะ
หกหมื่นสองพัน ก็ต้องบอกว่าน่าจะ bye bye ไปแล้วนะฮะน่าจะไม่เห็นแล้ว
จบแล้ว อา
จบแล้วแล้วก็ตอนนี้
อืม
คุณเอาเราไปดูกันอีกทีที่ เจ็ดหมื่นสองพัน
โอ้ เจ็ดหมื่นสองพัน
นะฮะ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นสองพัน นะฮะก็น่าจะไปพักฐานตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยราคาทองเก้าหกห้า หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย แปดร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หรือทองนอกตอนนี้แตะ เจ็ดหมื่น ไปเรียบร้อยแล้วครับ มันต่างกัน
อ๋อ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไป เจ็ดหมื่นพอดี
ค่ะ ๆอืม
น่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะ ๆ
และสิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คือราคา
อืม
silver
ค่ะ
ซึ่ง silver เนี่ยแตะให้นิดหนึ่งก็คือมันเกิด supply shock supply shock จาก real demand ที่ซื้อเข้ามาอย่างรุนแรงและในขณะที่เกิดการโกยจีนเองอยู่ๆก็สั่งระงับการส่งออก
ค่ะ
silver ซะอย่างนั้นน่ะซึ่งจีนเนี่ยเป็นผู้ส่งออก
ค่ะ
silver รายใหญ่ที่สุดของโลก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จีนเนี่ยมี silver อยู่ในตัวเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
สามสิบ silver ก็เลยวิ่งแบบโอ้โหผมมักจะใช้ว่า
ค่ะ
silver เป็นกระรอกนะนะคือกระรอกเนี่ยวิ่งเร็วทองคำเนี่ยเหมือนช้าง
<chuckles> แล้วทองเป็นอะไรคะคุณหมอ
เหมือนช้าง
ทองคำเหมือนช้างอ๋ออันนี้เหมือนกระรอก
เหมือนช้างเพราะว่าเพราะว่าทองเนี่ยมันตัวใหญ่
อ่า
และมันมีความมั่นคง
ค่ะ
แล้ว gold ต่อ
อ่าฮะ
silver ratio เนี่ยนะครับคุณเนาน่าสนใจมาก
แค่
ในต้นปีมันอยู่ที่ประมาณประมาณเจ็ดสิบเท่า
แคบลง ค่ะ
ต้นปีหกเจ็ดนะ
อืม
แล้วในช่วงที่ทองขึ้นไปต้นปีนะ
อืม
มันก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บทำให้ gold silver ratio แตะถึงเก้าสิบเท่า แล้วพอกลางปีมันก็ร่วงลงมาร่วงลงมาเก้าสิบ
อืม
แปดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบห้า
อืม
เจ็ดสิบ ตอนนี้เหลือหกสิบห้าเท่า
ค่ะ อืม
คนก็ไปศึกษาว่าเอ๊ะ มันในอดีตมันเคยอยู่ในสองเลเวลที่สำคัญคือ สามสิบ เท่ากับ สิบห้า เท่า สามสิบ เท่าเมื่อประมาณปี สองพันสิบ บวกลบนะฮะ และไอ้สิบห้า
ค่ะ
เท่าเนี่ยโหประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือไงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าหลายคนตอนนี้ไป
อืม
forecast ว่าถ้า สามสิบ เท่าเนี่ยซีวี silver จะไปขนาดไหนก็เลยมีการแห่ซื้อ silver กันแบบ
อื
กระหน่ำเลยฮะ
มอัน
ก็
อันนี้เลยเป็นการบอกว่า demand เข้า
เป็นสาเหตุหนึ่ง
silver ว่าเพราะเพราะแบบนี้อัตราอัตราการวิ่งมันจะเร็วกว่าถูกไหมคุณหมอพูดง่าย
ใช่ วิ่งเร็วกว่าเร็วกว่า ก็ silver ขึ้นแบบ
ๆแต่ก็เสี่ยง
silver ขึ้นน่ากลัวกว่าทองคำมากฮะ เพราะว่า
ค่ะ
มันมันไม่ยอมพักฐานเลยไม่เหนื่อยเลย วิ่งแบบกระรอกจริงๆนะครับ
อืม
ดังนั้น
อืมอืม
กลับมาที่ทองคำก็ต้องบอกว่าด้วยสภาวะสองอันภูมิรัฐศาสตร์กับการเงินของโลกที่กำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่าย
ค่ะ
แล้วก็มีความไม่แน่นอนในภูมิรัฐศาสตร์สูงมากนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ทองคำพุ่งขึ้น
อือฮะ ค่ะ
นะฮะ
อือฮะ
ซึ่งถ้าเราจำกันได้ปี
ค่ะ
หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย จากความไม่แน่นอนจากเรื่องของภาษีเรื่องเดียวอะทองคำพุ่งขึ้นมาในช่วงครึ่งปีหรือประมาณ สี่ เดือนเนี่ยนะครับ ขึ้นมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราดูกราฟ เราทำให้ให้แล้วหั่นเป็นช่องๆของรายไตรมาสนะครับ
อืม
เราเห็นได้ว่าปรากฏว่าทองในทุกไตรมาสให้ผลการลงทุนเป็นบวกครับ
ค่ะ
ในกราฟดูสิครับว่าทีมงานดึงขึ้นมาได้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้ดูเพื่อให้เห็นว่า
อืม
โอ้ ราคาทองคำเนี่ยมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วมันแบ่งเป็นรายไตรมาสเนี่ยทุกไตรมาสให้ผลตอบแทนดีมากทีเดียวนะครับคือครึ่งปีแรกนี่ให้ผลตอบแทน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีที่สองให้ผลตอบแทนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมปีที่แล้วทั้งหมด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
คุณหมอคะถ้าเราดูจากจุดตรงนี้เนี่ยมันบอกได้ไหมคะว่าเอ่อจริงๆมีคนถามคำถามเข้ามาเราเราแทรกตรงนี้นิดนึงแล้วกันค่ะระหว่างทีมงานหาภาพเนี่ยอันนี้เขาถามเขาดูจาก Facebook อะคุณหมอเขาบอกว่าฟังจากคุณหมอพูดแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสไหมที่ทองเนี่ยจะย่อ ให้เขาซื้อบ้าง แล้วก็ควรที่จะเข้าราคาเท่าไหร่บ้าง
อ่า
ก็คุณหมอบอก หกหมื่นสองพัน เนี่ยไม่ได้เห็นอีกแล้ว อ่ะ แล้วอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสย่ออีกไหม
อืม
ย่อในจุดไหนที่พอจะได้เห็นได้บ้าง
ผมถามคุณนาวว่าตอนมันย่อสองร้อยเหรียญคุณนาวซื้อยัง วันที่สามสิบเมื่อสิบวันที่แล้วนี่เอง ย่อสองร้อยเหรียญทุกคนเป็นไงครับ กลัวครับ
<chuckles>
ทุกคนบอกขอกลับไปตั้งหลักก่อนนะ
กลัวว่ามันจะย่ออีกไหม
ตอนนั้นมันตกมาสองวันตกมาพันห้าร้อยบาท
อ๋อ ใช่ใช่
จำได้ไหมฮะ มันตกลงมาเหลือ
ค่ะ
หกหมื่นสามพันห้าร้อย บวกลบแถวๆนี้หมายความว่าโลนะครับ
อืมอืม
ตอนนั้นทุกคนหดมือหมดเลย นะบอกว่าโอ๊ยน่ากลัวนู่นนี่นั่นนะฮะก็โอเค
อืมอืม
ดังนั้นตอนนี้ต้องบอกว่ามันฟอร์มฐานล่างที่บริเวณ สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ มันฟอร์มเสร็จแล้วครับ โอกาสที่จะมันจะมาเห็นตรงนั้น ต้องบอกว่าในเชิงเทคนิคก็แล้วกัน ยาก
อืม
ยาก แสดงว่ามีคนรอซื้อตรงนี้เยอะ ดังนั้นถ้าท่านจะซื้อ
อืม
หมายความว่าท่านก็ต้องซื้อประมาณ บริเวณ สี่พันห้าร้อย บวกลบ แล้วก็ท่านก็ต้องซื้อในทองไทยบริเวณ หกหมื่นหกพัน บวกลบ นะฮะ หมายความว่าฐานที่ท่านจะเข้าซื้อเนี่ย มันจะต้องยกสูงขึ้นตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้ามันเป็นขาขึ้น
อืม
แล้วท่านไม่ยกขาล่างขึ้นมา รับประกันว่ายังไงท่านก็ซื้อไม่ได้ของ
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มันไม่ช่วงพักฐานแล้ว
อืม ค่ะ
นะ ดังนั้นขาล่างคุณต้องยกขึ้นให้ทัน
คุณอืม ค่ะ
คุณถึงจะตามมันได้
อา โอเคค่ะ
ดังนั้นในเชิงกลยุทธ์ต้องบอกว่าแบ่งเงินออกมาเป็นหลายๆส่วน แล้วส่วนหนึ่งก็ต้องเหมือนหน่วยกล้าตายที่ต้องเข้าเร็ว
ค่ะ
คือเข้าในระดับที่สูงเหมือนกัน
อืม
แต่ไม่ไล่ราคา อาจจะรอย่อสักสามสิบเหรียญอย่างเงี้ยเป็นไปได้ครับ
อืม อ๋อ ย่อ สามสิบ เหรียญมีความเป็นได้ คือเข้าไปไล่ราคามากเรื่อยๆเนี่ย ยกขาล่างขึ้นมาเดี๋ยวอาจจะไปขึ้นไก่หน้าผากแทนเลยนะคุณหมอ ถ้าสมมติไล่ราคามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้นะว่าอะไรมันจะจบได้หรือเปล่า แต่ว่า
ใช
คุณหมอคะตอนนี้คือถ้าเราดูจากทิศทางราคาทองคำเนี่ย
่
มันถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเศรษฐกิจหรืออารมณ์ของนักลงทุน ฟังอย่างคุณหมอเหมือนว่า มันก็ไม่ได้อารมณ์ของนักลงทุนนะ เพราะนักลงทุนก็ยังกล้าๆกลัวๆ แต่ว่ามันเหมือนเป็นข้อมูลทางด้านของเศรษฐกิจ คือเป็นฐานเลย เป็นการสร้างฐานราคาเลยหรือเปล่าคะ
มันทั้งสองอย่างไปด้วยกัน
อืม
ผมบอกท่านผู้ชมและคุณเนาว่าทองคำเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่ไม่ใช่องค์ประกอบเดียว
ค่ะ
มันเป็น multifactorial ซึ่งเราบอกตลอด เราจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยมันเหมือนกับเหตุการณ์อะไรที่ร้ายๆในระดับโลกเนี่ย ทองคำขอมีส่วนเอี่ยวด้วยตลอดเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าว จีนไต้หวันทดลองยิงกระสุนจริงนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะข่าวสงคราม ไม่ว่าจะเรื่องของการขึ้นภาษี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาออกมาแย่
ค่ะ
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่า multiple factor ที่มากระทบกับทองคำ คราวนี้ทองคำที่มันได้ประโยชน์ในช่วงนี้รุนแรงก็คือความที่เป็น reserve asset
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งอ๋อตรงนี้มีกราฟมั้ง ที่เห็นภาพสวนทางก่อนของราคาการที่จะเก็บทองคำเป็น reserve กับ ยู เอส Dollar Reserve ซึ่ง มีสีเทากับสีแดงตัดกันนะไม่รู้ว่าในกราฟ เอ่อน่าจะมีให้นะฮะ อ๋อไม่มีมั้ง
อันนี้ไหมคะคุณหมออ่า
ไม่ใช่ แสดงว่าทีมงานเขาให้อีกชุดหนึ่งเขาให้คนละชุดนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่นะ อ๋อ
อ่าโอเค
โอเค
ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่จะบอกให้ฟังก็คือ เอ่อในช่วง ห้าหก ปีมาเนี้ย การเก็บ reserve ในรูปของ ยู เอส Dollar Bond หรือเงินก็แล้วแต่เนี่ย มันลดลงจากระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงประมาณ
ค่ะ
ห้า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้ นะฮะลงมาเยอะมากนะฮะเพราะเพราะว่าทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ reserve ที่ลดลงเนี่ยมันเป็นเงินมหาศาลมากเพราะว่ามันไม่ใช่แบงก์เดียวมันแบงก์ธนาคารกลางของหลายๆประเทศในโลก แล้วก็สองก็คือการเพิ่มน้ำหนัก ในรูปของ ทองคำ จากระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ให้เพิ่มน้ำหนักไปถึง สิบถึงสิบเอ็ด ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางประเทศให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้
อืม
ก็นำมาสู่การที่เราจะเห็นได้ว่า Gold Reserve ที่มีการซื้อเข้าของธนาคารกลางในช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ เพิ่มขึ้นโดยตลอดประมาณ หนึ่งพัน ตันต่อปี ดังนั้นภาพรวมมันก็เลยเป็นภาพที่มีดีมานด์อย่างสม่ำเสมอในขณะที่กำลังซื้อสูงแล้วก็เป็นการซื้อเก็บ
ค่ะ
แต่แน่นอนพอมันเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีเนี่ยสิ่งที่มันเข้ามาก็คือกองทุนและ hedge fund ต่างๆซึ่งก็จะทำให้
อืม
ราคามันเหวี่ยงมาก ในระยะสั้นเนี่ยเราเห็นการเหวี่ยงของทองคำเนี่ยเอ่อประมาณหนึ่งร้อยออนซ์
ค่ะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย
อืม
เกือบจะบ่อยๆเลยซึ่งธรรมดาไม่เคยเห็น หนึ่งร้อยเนี่ยก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะฮะซึ่งถือว่าเยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นได้บางทีก็เดือนหนึ่ง
อืมค่ะ
สามสี่ ครั้งเลย ซึ่งถือว่าเยอะดังนั้นในเชิงของการลงทุนตอนนี้
อือฮึ ค่ะ
ก็ต้องใช้กลยุทธ์ในเชิงของการลงทุนมากขึ้นเก็บกำไรเป็นช่วงๆแล้วก็เข้า เป็นช่วงๆเหมือนกัน ถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ยการลงทุนก็จะถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
อืมค่ะ ค่ะ คุณหมอคะคือหลายคนเนี่ยหลุดดอยแล้ว หลุดดอยคือคนที่ติดไว้ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ปัญหามันคือรีบขายก่อนเลยดีไหมหรือว่ารอมันไปเรื่อยๆก่อน ก็ในเมื่อผ่านดอยมาแล้ว <laughs> มีมีรถมารับที่ดอยแล้ว เราก็ไม่ต้องรีบ
เอ่อคำแนะนำก็คือถ้าจะขายก็ขายเพียงบางส่วนพอให้
อืม อืม
มีขวัญและกำลังใจของการที่ปลดจากดอยขายบางส่วนจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ท่านเพื่อเอามาชโลมจิตใจที่บาดเจ็บไปประมาณ ห้าหก เดือนนะฮะชโลมจิตใจนะฮะแล้วก็จะได้เข้ามาซื้อใหม่เมื่อมันย่อได้นะบางอย่างการลงทุนเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันสูงตรงไหนแต่ว่าตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าขายมากกว่าเข้าซื้อแต่ถ้าเข้าซื้อก็คือให้มันย่ออีกสักยี่สิบเหรียญอย่างเงี้ยโอเคถ้าคุณขายตอนนี้นะฮะแล้วมันย่ออีกสักยี่สิบเหรียญแต่ตรงเนี้ยเออการซื้อมันก็จะแบบมันมีน้ำมีเนื้อมากขึ้นฮะนะฮะยังไงก็ยังคงแนะนำให้ขายบางส่วนไม่จำเป็นต้องขายหมดขึ้นกับพอร์ตครับ
อืม โอเค อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ ค่ะ สี่พันหกร้อย เนี่ย คุณหมอมันเป็นราคาที่สะท้อนพื้นฐาน หรือว่ามันเป็นราคาที่สะท้อนความกลัวของตลาดคะคุณหมอ
ทั้งสองอย่าง คือเรายังไม่รู้ว่าพื้นฐานมันอยู่ตรงไหนเลยฮะ
อืม
เพราะทองคำเนี่ยพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันมันหาราคาที่สมดุลเหมือนหุ้นไม่ได้
อืม
บางคนบอกว่าเอาไปดูหน้าเหมืองสิ
อืม
หลายๆคนบอกเอาหน้าเหมืองตอนนี้จากเก้าร้อยเหรียญมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย มาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่าตลาดก็ยังซื้อกันไม่หมดนะนะยังซื้อกันอยู่ตลอด ดังนั้นจะไปบอกว่าราคาต้นทุนหน้าเหมืองเท่านี้แล้วราคามันมีโอกาสตกมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว ยากมาก เพราะอะไรเพราะโครงสร้างของการที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมันแข็งแกร่งมากนะฮะ
อืม
แล้วมันค่อยๆปรับฐานมา มันไม่ได้ใช้เวลาเพียงเดือนเดียวนะฮะ มันใช้เวลามาประมาณสามปีแล้ว ถ้าท่านจำได้ปีหกแปด ปีที่แล้วขึ้นหกสิบห้า ปีหกเจ็ดขึ้นสามสิบ ปีหกหกขึ้นมาสิบห้า ปีหกห้าขึ้นมาประมาณสิบต้นๆ เนี่ยนะครับ สองปีร้อย ดังนั้นฐานที่มันขึ้นมาตรงนี้มันไม่ได้ฐานที่เวอร์วังแล้ว มันมีฐานที่เขาเรียกว่าสถาบันในระดับโลกเข้าซื้อ
อืม
ดังนั้นตรงนี้ท่านต้องเอ่อตามโลกให้ทันในโลกของการลงทุนเนี่ย แล้วตอนนี้ก็เริ่มถือว่าทองคำกับโลหะมีค่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะมีติดกระเป๋าไว้
ค่ะ
เป็นโลกที่ควรที่จะมีสินทรัพย์ปลอดภัยสำหรับทุกๆท่านบ้างไม่มากก็น้อยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ คุณหมอราคานี้เนี่ย สี่ พันหกร้อย เหรียญต่อออนซ์เนี่ยเป็นราคา new normal ก็คือราคาที่มันแบบว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่ามันเป็นราคาที่เออมันไปปลายฟองสบู่แล้ว เพราะว่ามัน ห้าพัน เหรียญนะคุณหมอ แล้วตอนนี้มันคือ สี่พันหกร้อย
ผมไม่คิดว่าฟองสบู่จะอยู่แถวนี้สำหรับทองคำ นะฮะ
อืม
ถ้าจะเห็นฟองสบู่เนี่ยมันจะต้องเกิดสภาวะหลายๆเรื่องที่ราคาต้องขึ้นแบบไร้เหตุผลมากกว่านี้เยอะ เช่นขึ้นไปแถวแถว
อืม
เก้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องขึ้นด้วยความเร็ว แต่ถ้าตราบใดที่ทองคำขึ้นด้วยอัตราเร่งเพียงแค่นี้ ซึ่งผมถือว่ามันเป็นอัตราเร่งที่ไม่ได้มาก
ค่ะ
ถ้าเปรียบเหมือนรถยนต์เนี่ยมันก็ขับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็ไม่ได้เร็วมาก แต่มันก็ไม่ช้าหรอกนะครับ ต้องบอกว่ามันอยู่ในสภาวะที่วิ่งแล้วมีการพักจอดรถ เป็นช
อื่
วงๆ
ม
ซึ่งบอกว่ามันสามารถทดสอบแรงต้านข้างบน แล้วก็ปรับแนวรับข้างล่างได้ดี ดังนั้นในฐานของทองคำทุกๆหนึ่งบาทต่อบาททองคำเนี่ยเราถึงมั่นใจว่าสร้างฐานได้ดีมากแล้วก็
ค่ะ อืม
ตอบโจทย์การที่จะขึ้นต่อได้ นะฮะจะเห็นอย่าลืมนะครับอาทิตย์นี้
อืม
ก็จะมีตัวเลข ซี พี ไอ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ ถ้าจะให้คาดเดาเนี่ยเขาก็คาดเดาว่า ซี พี ไอ อาจจะปรับลดลง ตัวเลข Non-Farm Payroll ที่เพิ่งออกเมื่อวานนี้ก็ก็เมื่อวันศุกร์ก็ หมายความว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่ำมาก ก็อยู่ในเกณฑ์ทรงตัวกันละกัน Non-Farm Payroll ซึ่งจริงๆตลาดคาดว่าต่ำกว่านั้น อัตราการว่างงานกลับมาอยู่ที่
อืม
สี่จุดห้า หลังจากที่ขึ้นไปที่ สี่จุดหก ก็ก็ไม่ได้สูงมาก ดังนั้นตลาดตอนนี้ก็โฟกัสดู
ค่ะ
ซี พี ไอ ที่จะออกอีกสองวัน ถ้า ซี พีไอออกมาต่ำลงอย่างที่คาดนะฮะ
อืม
โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในสิ้นเดือนนี้ก็จะมีสูง ซึ่งอาจจะถูกกดดันโดยทรัมป์อีก
อืม
นะครับ
อืม
ดังนั้นภาพหลักๆต้องบอกว่า ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนและจับต้องได้นะครับ แล้วก็เป็นสินทรัพย์ของ นักลงทุน ทั่วโลกเลย ไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว
ค่ะ
คนไทยไม่ได้เป็นคนซื้ออย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ทั้งจีนอินเดีย
อืม
ทุกคนกลับมาให้ความสำสำคัญกับการที่มีรีเซิร์ฟทองคำอย่างมากในขณะนี้ครับ
อืม คุณหมอตอนนี้ Big Player ระดับโลกเนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ในตลาดทองคำคะ เราเห็นปลายปีที่ผ่านมาที่เข้ามาเก็บกำไรสั้นๆไปตอนนั้น แล้วพอขึ้นมา สี่พันหกร้อย นี่ตอนนี้กำลังทำอะไรกับตลาดตอนนี้คะ
เราเห็นได้ว่า เอช พี อาร์ ในช่วงเมื่อวันศุกร์ก็ขายเยอะนะฮะ สองตันกว่า
ค่ะ
เดือนมกราเนี่ย เอส พี ดี อาร์ เป็น net sell นะ ไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อเลย
อืม
เป็น net sell แต่สิ่งที่สำคัญกว่า
อืม
เอส พี ดี อาร์ ที่เราบอกว่า เอส พี ดี อาร์ เป็นกองทุน อี ที เอฟ Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ปรากฏว่าจะมีกองทุนต่างๆที่เป็น อี ที เอฟ เหมือนกัน และเข้าซื้อทองคำและซื้อสะสมมากกว่า เอส พี ดี อาร์ อีก เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นกองทุน สี่ห้า กองทุนเข้ามา แต่ว่าโดยกองทุน อี ที เอฟ พวกนี้เป็น net buy นะครับ เป็น net buy ในขณะที่
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ในมกรานี้เป็น
อืม
net sell อ่า แสดงว่าภาพรวมๆของ
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ เนี่ย อืม ไม่ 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 ไม่จำเป็นต้องไปสนใจมากนัก เพียงแต่ว่าเป็นตัวแทนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ตอนนี้นะฮะ ไม่เหมือนในอดีต นั่นหมายความว่าตอนนี้มีกองทุน hedge fund หรือกองทุน อี ที เอฟ ที่อาจจะแตกย่อยไปอีก สิบถึงสามสิบ กองทุนเนี่ย เน็ตแล้วของเขาเนี่ยซื้อมากกว่า เอส พี ดี อาร์ รวมๆกันนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นมาโดยตลอด
อืม
และสิ่งที่เราเห็นก็คือมันแกว่งมากเลยอ่ะ
อืม
มันเหวี่ยงมาก
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราพยายามแนะนำก็คืออย่า leverage เยอะ อย่าใช้ margin สูงนัก แล้วท่านก็จะลงทุนอย่างมีความสุขนะฮะ เพราะว่า
อืม
ถ้าเราลงทุนแล้ว leverage มากเนี่ย พอมันเหวี่ยงเนี่ยเราก็จะหนาวหนาวร้อนๆตามมันไปครับ ดังนั้นคำแนะนำคือใช้ระดับ
มันมี ค่ะ
margin เนี่ย
ค่ะ
ใช้ leverage ประมาณ สามถึงห้า เท่า บางคนบอกอุ้ยมันนิดเดียว
อืม
คุณหมอไปแนะนำแค่นี้มันไม่ประโยชน์หรอก มันก็บอกว่า
ค่ะ
ผมแนะนำเพื่อให้คุณมีความเสี่ยงต่ำๆยังไง คุณจะได้ไม่ต้องหนาวมาก
อ๋อมีความปลอดภัย
ใช่ อันนี้สำคัญ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราอย่าลืมว่าถึงแม้ทองคำจะเป็น
อือฮึ
safe haven แต่เวลามันตกมันก็ safe to hell เหมือนกันนะ มันก็ไม่ไหว
<chuckles> ตอนนี้เนี่ยในตลาดทองคำเนี่ยมันมีการเก็งกำไรเกินจริงไปบ้างไหมคะหมอ ก็คือ โฟโม่ นะคะ คือแบบ อู้ เข้า ๆ ออก ๆ นะคะ เพราะว่าทองมันก็ผันผวนเหมือนกัน แต่ว่ามันเห็นทิศทางชัดเจนว่ามันเป็นขาขึ้น มีไหมคะ เก็งกำไรเกินจริง
FOMO ตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช่ FOMO FOMO มันเกิดเมื่อตอนเอ่อประมาณต้นธันวามีบ้าง
ค่ะ
นะฮะมีคนก็แห่เข้าซื้อนะฮะตอนนั้นก็เลยทำให้มันพุ่งอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วแตะ all time high แล้วก็ถูกทุบลงมา
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันมันเพิ่งขึ้นต้องบอกว่าถ้านับเป็นมวยมันก็คือมันเพิ่งเริ่มจะออกเรือไปใหม่อ่ะเพิ่งจะยกที่สองมั้ง
อืมเพิ่งเริ่ม
นะฮะมันมันมันยังไม่ใช่โฟโมแล้วคนเนี่ยก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่
อ๋อ ยกที่สอง อา
เพราะว่ามัน
ค่ะ
มันขึ้นมาเร็ว แล้วก็กลับมาที่เก่าทำ
อะฮะ
break high คนก็มีทั้งกล้าๆกลัวแต่ในผมดู record จากวันศุกร์เนี่ยเป็น net sell นะฮะ ไม่ได้เป็น net buy หมายความว่าตอนวันศุกร์ที่เราปิดตลาดโคเมกเนี่ยมันไปที่
อื ม
สี่พันห้าร้อยเก้า เหรียญเอง สี่ห้าศูนย์เก้า
อื ม
Net Sell ลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะ นะครับแต่พอเช้านี้มัน เปิดแก็บกระโดดขึ้นเนี่ยแล้วก็ไปสร้าง break new high ปุ๊บมันก็เลยเบรกกันใหญ่เลยตอนนี้ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งโดดกลับเข้ามาแล้วพวกนักเก็งกำไร ถามว่ามีมากน้อยแค่ไหน
อืม
ต้องบอกว่าโฟโมตอนนี้ไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้ในช่วง
ค่ะ
สามสี่ วันก่อนเนี่ยคนก็ ก็ไม่ได้แห่ซื้อนะฮะก็เป็นสงบอยู่แห่ซื้อเนี่ยตอนตอนหนักๆเลยนะฮะตอนปีใหม่ ซึ่งอันนี้ถือว่าเก่งมาก
อืม อืม
แห่ซื้อตอนปีใหม่ตอนนั้นโรงงานหยุดร้านทองหลายๆแห่งปิดนะครับโดยเฉพาะร้านส่งเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำขาดตลาดไปในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ทุกอย่างเกือบจะเข้าปกติแล้วครับหมายความว่าเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะที่มีของส่งมอบได้เลยนะครับเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังยังไม่มีนะเพราะเพิ่งเปิดมาแล้วก็ผลิตเริ่มจะทันแล้วในวันจันทร์นี้ นะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือยังเป็นสภาวะ เข้าสู่ปกติทั้งผู้ซื้อและผู้ขายตอนนี้แลกหมัดกันผู้ขายไปเมื่อวันศุกร์เช้าวันนี้ได้ข่าวว่าเริ่มกลับเข้ามาซื้อครึ่งหนึ่งแล้ว นั้นก็เป็นลักษณะของการซื้อซื้อขายขาย
อืม ค่ะ
นะครับก็
อ่า
ก็เรียกว่าเป็น เป็นตลาดทุนที่น่าสนใจอีกตลาดหนึ่งครับ
ค่ะตอนนั้นคุณหมอเคยเอ่อพูดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทองขาดตลาด ใช่ไหมคะทองขาดตลาดทีนี้มันก็จะมีการซื้อระหว่าง อี ที เอฟ Physical แล้วก็ Futures ด้วยนะคุณหมอตัวไหนคะที่ตอนนี้มันชี้นำราคามากที่สุดเลยคุณหมอ
เอ่อต้องบอกว่าตัว futures ส่วนใหญ่จะชี้ตามแล้วก็จะชี้นำด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่
อืม
future ให้ดูในตลาดโคเม็กซ์ นะฮะ future ในไทยก็พอได้บ้างไม่ได้บ้างไม่แน่นอน
ค่ะ
แต่ future ในโคเม็กซ์เนี่ยมันค่อนข้างจะบอกว่ามันมี something happen อยู่ในตลาดพอบอกได้แต่ว่าก็อาจจะต้องดูเป็นแล้วก็ ยากหน่อยต้องดูกลางคืนอะไรทำนองนี้เพราะว่าตลาดมันไป
อืม
active ในช่วงประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นตลาดกลางวันของเขา
อืม
นะตรงนั้นนะพอบอกได้อย่างไรก็ตามโดยองค์รวมเนี่ย
อืม อืม
ถ้าท่านติดตามเราก็จะรู้ว่า fundamental มันมาอย่างนี้ข่าวการเมืองข่าวสงครามมันก็จะพอบอกได้ว่าเอ๊ะบางอย่างมันน่าจะมี
ค่ะ
something happen กับราคาทองคำในวันพรุ่งนี้อะไรทำนองนี้เหมือนอย่างอิหร่านอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งก็แปลกนะครับเสาร์อาทิตย์เนี้ย
อืม
ประชาชนเข้าซื้อทองเยอะนะครับที่ร้านก็คนแน่นเลยนะครับก็เรียกว่าคนก็
อืม ค่ะ
แหมช่างช่างเก่งเรื่องข่าวเหลือเกินนะแสดงว่า
บริโภคข่าวกระชั้นชิด
คนคนไทยนี่เก่งมากเก่งมากจริงๆก็
อืม
ยอมรับเลยว่าก็ เข้าซื้อนะฮะแล้วเมื่อวานเอ่อเมื่อวันศุกร์ก็ได้รับรายงานว่าส่วนหนึ่งขายไปก่อน แต่พอกลับเข้ามาซื้อตอนข่าวอิหร่านมาคืนเอ่อในวันวันอาทิตย์อ่ะเข้าซื้อกัน
อืม
แต่วันเสาร์ยังไม่ค่อยซื้อนะพอมีข่าวปุ๊บวันอาทิตย์มาซื้อกันใหญ่เลย
ค่ะ อืม
นะฮะก็เลย
อืม
เออเออคุณเก่งมากก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตลาด ทุนอีกอันหนึ่งที่เอ่อทั่วโลกให้การยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มีผู้ลงทุนผ่านทองคำเนี่ยสูงมากซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้พวกเราไปกระทบกับค่าเงินบาท
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับตรงนั้นแล้วเราก็พยายามตอนนี้
อืม วันนี้แข็งค่าขึ้นเลยนะคะคุณหมอ
หา หาจุดประเด็นที่จะต้องช่วยแบงก์ชาติให้ได้โดยการที่เรา
อืม
จับมือกันในทุกๆโบรกทุกๆผู้นำเข้ารายใหญ่นะเพื่อที่จะ
ค่ะ
สนับสนุนให้นักลงทุนไทยเนี่ยไปลงทุนในทองคำแต่มีหน่วยเป็น ยู เอส ดอลลาร์เทอม
อืม
ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยให้นักลงทุนได้กำไรมากขึ้นด้วยแต่ว่าไอ้
ค่ะ
ประเด็นที่มันซื้อขายยากจากการที่จะต้องเปลี่ยนเป็นดอลลาร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้มันง่ายเหมือนกับการที่จะคลิกแบบพร้อมเพย์ นะครับดังนั้นถ้ามันง่ายได้แบบนั้น
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็จะสามารถลงทุนในทองคำในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์เทอมได้อย่างสบายใจ โดยไม่มีคำว่าภาษี นะฮะซึ่งอันนี้เราก็พยายามนะครับเพื่อที่จะผลักดันตรงนี้ให้ผ่านให้ได้เพราะว่าถ้าไม่ผ่านอาจจะเจอเรื่องของภาษีเข้ามาซึ่งอันนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดเพราะว่าในเชิงของตลาดทุนหรือตลาดหุ้นหรือตลาดของทองคำเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเจอภาษีก็ต้องบอกว่าเห็นผีหนีเข้าโรงแน่นอนเลยครับดังนั้น
<chuckles>
มันก็เป็นเรื่องยากและไม่ควรเกิดแต่เราเองก็จะพยายาม
ค่ะ
ผลักดันให้เกิดมิติใหม่ของโครงสร้างการลงทุนในทองคำในรูปของยู
อืม
เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ให้มากขึ้นครับ